ปัญหาของการนอนไม่หลับเป็นปัญหาใหญ่หลวงมาก เพราะว่าถ้าเรานอนไม่หลับขึ้นมาเนี่ยนะครับตื่นมาแล้วทำชีวิตเราไม่สดใส เราเลยต้องหาสารสกัดที่ไปช่วย calm down นะครับการหลับในเวลากลางคืน เพื่อให้การหลับนั้นนะหลับต่อเนื่องและหลับแบบมีคุณภาพ ไม่แห้งไม่เพลียทำให้เรามี energy ในการทำงานของแต่ละวันให้ดีมากขึ้น สารสกัดนะครับทั้งหมดที่อยู่ภายใต้แบรนด์ G ไนน์ อยู่ด้านหลังนี้แล้วนะครับ ที่ไปช่วยบำรุงเซลล์สมอง ไปลดฮอร์โมนตัวหนึ่งที่ชื่อว่าคอร์ติซอลที่ไปตื่นในเวลากลางคืน ทานวันละ หนึ่ง เม็ดก่อนนอนนะครับ ประมาณ สาม ชั่วโมง ทานไปเรื่อยๆ ทานต่อเนื่อง จะทำให้คุณภาพชีวิตของคุณดีขึ้น คุณจะมี energy มากขึ้น คุณจะทำงานได้ดีมากขึ้น คุณจะคิด create งานได้มากขึ้น ฝากเอาไว้นะครับ ทานวันละ หนึ่ง เม็ดเท่านั้น G ไนน์ ภายใต้แบรนด์ Drmas สูตรแพทย์ครับ